ที่ว่าถ้าตอกเจิมนะครับผม ถ้าตอกเจิมบ่าวดินบอกได้เลยครับผม ทันได้มีกำหนด ยามใดมีของแล้วก็ผมออกล่าเท่านั้น ต้องค่อยสามารถไปเจิมให้ได้ ตอนนี้ไล่ออก ไล่ออก ไล่ออกอยู่ครับ ไล่ออกไปแต่เช้าฮอด มีเวลาส่ำใดผมก็เฮ็ดส่ำนั้นน่ะ เรื่องตอกอะ บ่ต้องห่วงครับผม เดี๋ยวดันให้เต็มที่ เพิ่น มื้อนี้ก็แพ็คส่งครับ สี่คู่ แพ็คส่งสี่คู่ให้อ้ายลาวไปใช้เลยนะครับ เนี่ยครับ เทียบเสียง สอง โอ้ เลยสิตก โอเคครับผม ตอกสูตรบ่าวดิน สูตรเดียว เสียงเดียว ราคาเดียวผม แพ็คให้อ้ายแล้วกัน